สวัสดีพี่น้องชาวการสอนภาษาจีนทุกท่าน แถลงการณ์ TCL ฉุกเฉินนิดนึง ฉบับที่เท่าไหร่ ให้ทาย เอ้ย ให้ทาย เรื่องสถานการณ์ที่น่าจะไว้วางใจกันได้ ขอให้พี่น้องชาวการสอนภาษาจีนทุกท่าน โปรดตั้งใจฟังประกาศฉบับนี้ให้ดี ในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ เย้ย กุมภาพันธ์ เย้ย ถูกแล้ว ปี 2557 ทางสภา TCL ได้ลงมติเห็นชอบให้มีการจัดงาน Goodbye Senior ขึ้น ทางบอร์ดบริหารจึงใคร่ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานณ Golden Pride Resort and Spa ภายใต้คอนเซปต์ที่กล่าวไว้ว่า Teaching on the Floor โปรดแต่งกายด้วยชุดสุภาพตามที่ท่านคิดว่าดูดี ด้วยสีดำ แดง หรือขาวเท่านั้น หากมีข้อสงสัยใดๆ อย่ามาถามดิฉัน ไปถามที่แมนนี่ค่ะ จึงเรียนมาเพื่อให้เตรียมชุด เบ้าหน้าและทรงผม โปรดปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ Thank you Tea Time.